สวัสดีครับผมเพชรพารวยสวัสดีซี่สู้ผู้สุคนครับผมวันนี้ก็ขิมาตามแนวทางของปูหาเจ็ดแปดงวดวันที่สิบหกสิงหาสองหาหกหก
เราว่ากัน
เลขปูเข่าตกกลับเนาะพี่น้องปูให้บน
วิ่งสาม
สามห้า
สามสามบนสามล่าง
เลขออกหาสามเข่าตกกลับเนาะพี่น้องเนาะเอาห้องมาตามกันต่องวดวันที่สิบหกสิงหาสองห้าหกหกหลักฐานเก่าหลักฐานเก่าเขาในเปิดหา
แกงหน่อไม้ต้มกระติด
อ๋อ
ข้างนอกก็
ปูว่ากินแต่นม
น้ำมีก็จังที่
ฮะ
จังที่ปู
ปูว่ากินนมกับน้ำ
แม่นบ่เอาแม่นบ่
อืมลืมบอก
น้ำมีจังที่ปูกับเบื้อง
อ๋อบ่รู้จักเด้
ข้างนอกวันนี้ครับ
บ่รู้จัก
ประตูห้องน้ำนี่กัน
ลืมบอกใช่ไหม
อืม
FC มันก็ซอยมาอยู่สามห้าห้าสามมังหัน
ครับ
เอ่อได้อยู่ก็ว่าที่ได้เฮ็ดบ่ได้ซื้อประตูห้องน้ำกับ ประตูห้องนอนห้องนอนบ่ใส่ประตู
อืม
ยุ่งกับตัว
ยุ่งหลาย ยุ่งหลายครับ มันเป็นปลา
อ่ะครับพี่น้อง
อันนี้
FC
นี่หลักฐานเก่าลายมือปู
เขาอยู่บ่ว่าน่ะ
ลายมือปูได้
วงกลมไปเลย
ครับ
ครับวงกลมไม่ได้นะปูเนาะเอานี่ลายมือปูพี่น้อง FC
อันนี้ อันนี้ลายมือปู
แต่ลายมือแอดนี่มุนปุย
เอาเบิ่ง เอ่ออันนั้นเบิ่งยากกัน ของเก้าแปดเบิ่งยาก
มันเด่น เด่นให้สามตัวเดียวได้บนฮะ
ครับเด่นครับเด่นสามครับ
วิ่งสามบนสามล่างเนี่ยมันก็บ่ขาด
ครับผม
เออขาดตัวนี้มาใส่ตัวนี้ <laughs> มันมันมันสิเสียอยู่เตือนว่าหันมันเหลือเท่านี้เลขเด่น มันก็มาถูกกลับซะ
ครับผม
ครับมาตกกลับ
นี่ดิที่เฮ็ดให้เบิ่งแม่นบ่
ครับ
เออมาแท้ๆนี่เห็นบ่เฮ็ดให้เบิ่ง
ครับมาสามครับ
สามบ้านเองนี่
โอ้ยเจ็ดดิบาทเนี่ยมันถือขิ้งครับ
เออ เลขอันนี้มันไปบนไปล่าง
ครับ
เลขสูตรลอยมาไล่น่ะ
ครับผม
อืมครับหังหัง
เจ็ด
ถือใจครับ
ปฏิว่าเอาเลขคนอื่นมาก็เฮ็ดตามสูตรให้เบิ่งนี่
ครับ
ครับผม
อืมก็ว่าสามอยู่แม่นบ่ล่ะ
ครับ โอ้งวดนี้เจ็ดล้านเปอร์เซ็นต์เด้อพี่น้องเด้อ
มาสาม อ่ามาสามนี่
เจ็ด
อ่ะครับพี่น้อง FC เดี๋ยวปูหาสิบแปดจะเฮ็ดต่องวดกันนะครับต่องวดกันเด้อ
ฝนก็ตกดีดีเด้มันเป็นจังไดบ่นี่
นะครับพี่น้อง FC
ผู้ให้ตะ
มันหนาฝนนะปู
ผู้ให้ตะตองวดยังว่าเอาเลขปืนมาลงอยู่
ครับแม่นอยู่ FC ได้จักจังไดเนาะอ่ะ
อันผู้อันผู้อันผู้มักเว้าเนาะ
บ่ว่ากันนะครับพี่น้อง FC
ก็แล้วแต่เพิ่น
ต่างคนต่างกัน
แล้วแต่เพิ่นสิว่า
ครับผมบ่เป็นหยังพี่น้อง FC อ่ะ
เฮ็ดเลขก็เฮ็ดให้เบิ่งตามสูตรบ่ได้ไปเอาเลขไผมา
อืม นั่นเห็นบ่ปูเว้า
ครับผม
ก็ร้อยมาไล่ว่าหั่นก็ว่าสามมันนี่ก็ให้เบิ่งแล้วว่าเจ็ด ออกสามศูนย์เนาะตรงก็เนาะ
ครับผม
นี่นี่สูตรมันบ่ได้เอาของใครมา
โอ
เก้าบวกสามได้สองกับสามนั่นติดบนเห็นบ่
้ ครับผม
ลอยมาไล่มันก็ลงสามมันนี่มันลงเจ็ดนี่ได้สองกับสามนี่นี่
ครับผม
บาทนี่ก็ออกหยังละบาทนี้ออกห้าสามก็เก้าบวกห้าบาทนี้ มันก็ได้นั่นสี่กับห้านี่
ครับผม
ลอยมาไล่มาลงเจ็ดได้อบาทนี้
เอาเจ็ด
ลอยมาไล่มาลงเจ็ด
ครับ
มาบนติดบนนี่แปดบวกสามเอาแปดบวกนี่แปดบวกสามนี่หนึ่งสองสามสี่ติดบนสองบ่มีเห็นบ่เห็นบ่
ครับ
ครับ
ไปเบิดเลยเห็นบ่นี่
ครับสามกับสี่
อ่าสามกับสี่เห็นบ่ไปเบิด
ครับ สี่มาหลักร้อย
บาทนี้ก็แปดบวกห้าบาทนี้สามสี่ห้าหกนั่นเห็นบ่น่ะติดบ่นี่อืมติดบ่บ่ลอยมาไล่ลงเจ็ดเป็นบ่ลอยมาไล่ลงเจ็ด
ครับ ครับ
เออลอยงวดนี้ลอยลอยมาไล่ลงเจ็ด
ครับผม
เจ็ด
สิใส่ได้อบาทนี้นี่ละที่ที่ที่เอาใส่
ครับ
FC มันให้มางวดก้อนนั่นดับเลขดับผู้เพิ่นเก่งนั่นสามสี่ดับเด้อปูบ้านของเขาสามสี่ดับ ของปูสองสี่กับสองหากระดับ เหลือสามหาตัวเดียวให้มาวงกลมให้
ครับ
บ้านนี้ของเขาดับสามเจ็ดก็เลขก็สิเหลืออยู่สามหาง
ดับสามเจ็ด
อ่ะครับพี่น้องที่เบิ่งกันดีๆนะพี่น้องครับ เพราะว่าเอาต้องยับกล้องเข้าไปใกล้ๆจักหน่อยนะครับ เสียเปรียบกันแล้ว
ปูยับไปไกลเด้
เพราะว่าฝนตกปูได้ยับไปไกลครับพี่น้องที่เอาครับปูที่จับคู่ให้พี่
เออ
วิ่งไปเลย
น้องที่ครับผม
บน
เอาแข่งๆกันด้วยพี่น้องบ่ต้องมีกักนะพี่น้องที่
สองตัวสี่กับเจ็ดอ่า
สี่กับครับสี่กับเจ็ด
ร้อยเอาร้อยมาไล่ไว้เด้
โอ้สี่กับ
โอ้ครับ
ว่างหันน่ะสองกับสามมันบ่มีสอง
โอ้ย
ครับผม
ใครตัวบ่ว่าวิ่งกันอันสามกับห้าสามกับสามวิ่งกับมันบ่ได้มันบ่ได้ส่วนกันเลยว่าสามกับสามบนล่าง
ครับ อืม
ตัวร้อยมาไล่ลงสามบัดนี้เลขบวกได้สองกับสามสองบ่มีในขันน้ำมนต์
ครับ
มันก็มีสามก็เลยให้สามกับสามบน
ครับ
สามบนสามล่าง
อืม
ขันน้ำมนต์ก็
เอางวดประจำวันที่สิบหกปูงวดนี้ให้วิ่ง
สี่กับเจ็ด
บน สี่กับเจ็ดพี่น้องสี่
ก็เว่าอยู่ว่าเลขอะมีสามหาหาสาม
นั่นเออแม่นแม่นนี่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 
อ่า อ่าเว่าอยู่นี่
โอ
FC
สี่
้
FC เบิ่ง
ครับ
ห้า
หลักฐานเก่า
สี่ห้าสาม
เบิ่ง ครับ เบิ่งคลิปย้อนหลังได้เห็นบ่
อ่า
นี่สงสัยแต่ตัวนี้นี่เป็นสี่เป็นเจ็ดอืม
เขาเบิดเลยงวด
ครับผม
เข่าเข่าสามตัวเลย
นี้ ลอกคันน้ำมนต์
มันก็ได้เป็นสี่บ่สี่
มาประทะ
เออ
กับเจ็ดเนาะ
ใส่
บ่สี่กับเจ็ดมันนี่มันมางงตัวนี้ก็สั้นครับ
มันงงตัวนั้นนะพี่น้อง
อ่า
นี่เห็นบ่นี่
ครับผม
แต่ว่าเลขตัวเพิ่นให้มาตัวดับมันเพิ่นเก่งเลขอันนี้เพิ่นให้ให้มาดับ
ครับผม
ดับอยู่
อันนี้ขยายให้ FC เบิ่งนี่ในงวดที่แล้วนี่เห็นบ่นี่งวดที่แล้วงวดที่แล้วเบิ่งคลิปย้อนหลังก็ได้นี่เห็นบ่นี่
จดเอาบ่นี่
เลขขันน้ำมนต์ปู
หรือว่าเอานำปู่
บอส
บนวิ่งสี่
ข่าวของปูบ่ได้จดปูให้
กับเจ็ด
เขาฮอด
เพิ่นให้เลขดับมามันอยู่ไสล่ะ มันสิดับอยู่คู่เดียวเหลืออยู่สามหาง
ครับผม
ดับบน ดับบนหกหกเจ็ดเก้าแปดสองเก้าห้าศูนย์แปดหนึ่งหนึ่งสองสี่สามเจ็ดสี่ศูนย์วันนี้ดับบน
โอ้ดับบนขึ้นลายเนี่ย
สามเจ็ดกับดับล่าง แสดงว่าเลขน่ะสิเหลืออยู่สามหาง
ครับ
บนที่เพียดเหลือสามหกสี่หกสี่เจ็ด FC ก็ว่าปูคือบ่เห็นคักว่านั่นปากกาบ่ออก
งาน ถือคิงถือถือถือคิงแล้วบานนี้
ฝนตกข้านเข้าไปในบ้าน
ครับ
สามหกสี่หกสี่เจ็ด
โอ้มาถือใจแอดเทนโน
ตัว
โอ
บัตรพี่น้อง
บ่เด่นนะสามหกสิบสองสามเป็นสามสิบหกลังเทียมันก็มาน้ำกันเลขหุ้นน่ะ
้ย ถือ
ครับผม
ลังเทียมันก็ไปกินแต้มเดียว เด่นให้บานี่
ครับผมโอ
หกสี่เจ็ด้
เนี่ย
พี่น้อง FC
สี่หกสี่เจ็ด
สองหางนี่ อืม
เอากลับตัวดำเด้อพี่น้องไอ้ยงวดที่แล้วเขาตัวกลับ
ล่างบานี่
ล่าง
เก้าตัวเดียว
ล่างวิ่งเก้าครับ
อืม วันพระเดี๋ยวจะลืมวันพระ
ครับ
ครับ
เลขที่ออกวันพระเลขย่างเลขสูง
ครับเรียกว่าวันพระ
เก้าตัวเดียว ประกอบคู่เก้าสอง
ครับผม
เก้าเจ็ด
เก้าเจ็ดเก้าศูนย์โอ้ยงวดวันหนึ่งเก้าศูนย์สี่หลายหลาย
นี่แหละเลขล่างไม่ตอนนี้เลขมันสูงย่างเก้าไปตาราง
อืมงวดวันหนึ่งเก้าศูนย์สี่หลายสัน
เอาครับพี่น้อง FC
น่านปูไซโลโก้แล้วคือ
ที่
สำเร็จเรียบร้อยและบาทนี้บนล่าง
สิบหก เนี่ยอะ
ครับผมแต่ว่าปูบนนะพี่น้องที่ปูเน้นให้ไปเลยสี่หกกับสี่เจ็ดนะครับ ถือใจผู้มงคลในดอกพี่น้องเนาะ
โอ้ยบ่ถือแจงได้จัดไว้หลายหรอก
มา เอาวันนี้จะติดตามหอยพ่อเพชรไปเด้อถ้าเรียกตัวนี้ออกมา
อืม เออถ้าเลขออกถ้าเลขออกสี่เจ็ดนั่น
กำลังวันกับทิมหาว่างันเห็นบ่ไปเบิด
ครับ
ครับผม
วันพุธเออวันจันทร์เนาะออกกันเนาะ
โอ้ ครับวันจันทร์ครับผม
กำลังวันมีทิมห้ามันไปทั้งหนึ่งทั้งห้าบ้านนี้กำลังวันพุธมีสิบเจ็ดระวังเจ็ด
หนึ่งกับเจ็ด
ระวังเจ็ดหนึ่งกับเจ็ดนะปู
อืม
เอาคือตรงกันครับผม
นั่นละ เขาบอกว่าเจ็ดสิเดินดี เดินข้ามงวดบางงวดสองงวดมาอีกคือเขา
ครับ
เจ็ดนั่นนะ
โอ้ยมาตรงกันครับ
เอาครับส่วนส่วนปูล่างยังโมเน้นให้พี่น้องปูจับคู่ให้ก็มี
เขียนไปทั้งใต้น้ำมาครบบน
อ่า
มาครบบนสามหกสี่เจ็ดเขียนไว้เลย ว่าหันมาเข้าบนกับเขาเบิด
โอ้ มาครบบน เอ้าปูเขาบ่เขียนให้เนี่ย
สามหก
ปูดับไฟ
มาครบบน่สามหกสี่เจ็ด
สี เจ็ด
ปูปูเขียนอันใส่นี่ผมนะผมสิเขียนแล้วผมสิเอาไปนํเอาคือเก่าละผมฝ้ายข้าน
ฝ่ายค้านเขียน
เอาไฟข้านนี่พี่น้องไม่หอดไฟข้าน
ฝ้ายข้าน
มาครบ
อะ
บน
อันเพราะว่าปูให้ทุกงวดนะ ปูขี้เคียให้รดฝ้ายข้านเขียน
สาม หกสี่เจ็ดมาครบบนอยู่นี่
อืม มาครบบนโอ้ยแม่นแท้บาดนี้ถือคิงคัก
อ่ะพี่น้อง FC
เอาไปเห็น
แคปหน้าจอไว้ครับผม
เออ
แคปหน้าจอไว้เด้อนะครับ ของปูห้าจุดแปดนะครับงวดที่แล้วสามห้าเข้าตัวกลับปูไห่ปูไห่วิ่งสามบนสามลางงวดนี้ปูไห่วิ่งบนสี่กับเจ็ดนะครับหนักสี่หกกับสี่เจ็ดนะจับคู่ส่วนมากครบบนนะครับ มีสามมีหกมีสี่มีเจ็ดนะครับ อ่ะกูจะเน้นให้อีกล่างวันนี้
อืม
อืมบ่เอาหลักร้อย
ลักลักร้อยโอ้ยลักร้อยก็
กูให้ฮอดหลักร้อยพี่น้องทุกที่ครับที่นี่
ลักลักร้อยก็มีมาบาดนี้
หลักร้อยบน
ครับ
ลักร้อยสามสามกับเจ็ด
อืม
ครับสาม
ลักร้อยได้สาม
ระวัง
กับ
ร้อย
กับเจ็ด
เจ็ด
สามกับเจ็ด
ครับผม
อืม
เอาบาทนี้มุนดีปุยว่าพี่น้องบาทนี้
เลขย่านเป็นเลขหามกับพองนั้น
อืม
นี่ครับจะแอด
โอ้ปู
แคปหน้าจอไว้แล้ว
วงกลมให้อยู่
ออกบนปั๊บหันผู้บ่สังเกตบ่สังเกตบ่รู้เด้
ครับ
ต้องเอาไว้ติดตัวหนึ่งงวดต่อไป
ครับต้องติดครับ
ห้าสามศูนย์หกศูหกศูนย์ห้ากลับมาออก
เอาพี่น้อง FC แคปหน้าจอไว้ครับ
ห้าสามศูนย์ก็ติดอีกเป็นบ่
ครับติด
ห้าสามศูนย์กลับมาออกห้าสามก็ติดอีกเออ
ห้าสามก็ ติด
บัดนี้คือกันสี่ห้าสามเนี่ยระวังอย่าปล่อยอย่าต้องติดให้ได้
ครับผม
บนนะ
เออ อ่ะพี่น้องแคปหน้าจอตามนี้ครับผม มาครบบนสามหกสี่เจ็ด
เลข ยามมันหาม
ส่วนปูจับปูให้สามหกสี่หกสี่เจ็ดเน้นสี่หกสี่เจ็ดหลักร้อยสามกับเจ็ด
ลางเที่ยเรียกวิ่งเคยไปน้ำกันอยู่ดิ
โอ้เลขวิ่งมาน้ำกันใดเนาะปูเนาะสี่กับเจ็ดนะล่างวิ่งเก้า
เออเคยไปอยู่
ล่างวิ่งเก้าจับคู่เก้าสองเก้าศูนย์เก้าเจ็ดเก้าสี่อ่ะพี่น้องแคปหน้าจอตามนี้ อันนี้ตัวเน้นสี่หกสี่เจ็ดได้พี่น้องได้บนเน้นสี่หกสี่เจ็ดมาคอยโชคๆกันมาเรื่อยๆเฮงสุขสุขคนฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามคลิปหน้าพ่อกันไหมสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับผม
ครับ
โอ้ยฝน